แล้วครับฝั่งนี้คือ มาทาง ทิศใต้นะครับ สระ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเห็นว่าต้นไม้นะครับ โต ไม่เท่าฝั่งทางทิศเหนือนะครับเพราะว่า ดินคนละอย่างกันนะครับนี่นะครับ สะเดาก็จะประมาณเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็มีต้นอย่างอื่นก็จะประมาณห้าสิบเซน ถึงเมตรหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับจะเห็นว่า ต้นไม้โตไม่เท่ากันนะครับ แต่เป็นทุกต้นนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยก็จะ สูงต่ำ สะเดาก็จะสูงหน่อยนะครับ นี่นะครับ มีพยุง มีแค มีแคนา ตะโก นี่ฮะสะเดากับตะโกสูง